ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปโดแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่นะนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่นะนะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม วันนี้ก็เป็นพระ แท้แต่ไม่รู้ที่นะผมไม่รู้สายนะครับไม่แน่ใจที่นะผมพี่นะนะคนไหนสนใจสายใครก็ลองเข้ามาชมดูนะผม ครับโอเคผมเริ่มพิงแรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นพระแท้แต่ไม่แน่ใจที่นะผมนี่ครับ เป็นพระสมเด็จ เนื้อว่านเก่าๆแห้งๆสวยๆนะผม นี่ครับพร้อมเลี่ยมสแตนเลสนะครับผมเนี่ยครับ นี่ครับมวลสารสวยมากนะผมนะครับไม่แน่ใจที่นะผม เนี่ยพี่นะคนไหนรู้ที่สนใจก็ add ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมเนี่ยแบ่งปันไม่แพงนะครับ เนี่ยเป็นว่านเก่าแห้งสวยๆนะครับจะมีรอยยุบ นะครับ ย่นนะผมของว่านนะผม เนี่ยครับ เนี่ยครับสวยมากนะผมเนี่ยครับ นี่เป็นเนื้อว่านนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับมีเศษว่านเนี่ยครับ เก่าแห้งสวยมากนะผมเนี่ยครับด้านหลังก็เนี่ยครับ เนี่ยครับดูนะครับนี่ครับเป็นมวลสารนะเป็นว่านนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับของจริงก็เนื้ออย่างนี้นะผมนี่จะสะท้อนไฟนะครับเนื้อจริงสวยนะผม ก็มีรอยยุบย่นแห้งตามธรรมชาตินะผมเนี่ยความเก่านะผม เนี่ยพี่นะนะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ สวยมากนะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพร้อมเลี่ยมนะครับ เนี่ยเก่าแห้งพี่ท่านไหนรู้ที่ก็ ประกันแท้นะผมถึงไม่รู้ที่นะครับเนี่ยเป็นพระแท้นะครับพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม องค์นี้ก็แบ่งปันสองร้อยบาทพร้อมส่งนะผม ครับพี่นะนะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นพระสมเด็จเนื้อว่านอีกองค์หนึ่งนะผมเนี่ยครับฝังมวลสารนะผม อันนี้ก็เป็นพระแท้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจที่นะผม เนี่ยพี่นะคนไหนรู้ที่สายใครก็ add ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยก็ประกันแท้เหมือนกันนะผมนี่ครับ เนี่ยเป็นเนื้อว่านนะผมนี่ครับ เนี่ยจะฝังมวลสารตรงนี้นะผมนี่ครับ เนี่ยพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ เนี่ยเป็นเนื้อว่านที่สวยนะผมนี่ครับ เป็นพิมพ์สมเด็จนี้เป็นพิมพ์เล็กคล้ายพิมพ์คะแนนนะผมเนี่ยครับ หลังก็เป็นยันห้าอย่างนี้นะผมเนี่ยครับ เนี่ยเก่านะผมเนี่ยฝังมวลสารนะผม เนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจที่นะผมเนี่ยครับ พี่นะนะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ สวยนะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันเท่านะผมสองร้อยบาทพร้อมส่งครับพี่นะนะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นเนื้อว่านนะผมหลวงปู่ทวดนะผมเนี่ยครับ เป็นเนื้อว่านแห้งสวยมากนะครับผ่านการใช้มานะผมอันนี้ก็ประกันแท้ทุกองค์นะผมเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจปีนะครับ นี่ครับเนื้อมวลสารสวยมากนะผมนี่ครับจะมีเม็ดแร่มวลสารนะผมนี่ครับ นี่ครับ เนื้อแห้งมากเลยนะผมนี่ครับ นี่ครับมีเม็ดขาวเม็ดเหลืองนะผมนี่ครับ นี่ครับสวยมากนะผมนี่ครับแต่ผ่านการใช้มานะครับ นี่ครับพร้อมเลี่ยมสแตนเลสนะผม นี่ครับมวลสารสวยมากเนื้อแห้งมากนะผม นี่ครับพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผมนี่ครับ นี่ครับเนื้อแห้งสวยมากนะครับผม นี่ครับองค์นี้ก็แบ่งปันเท่านะผมสองร้อยบาทพร้อมส่งครับพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับประกันแท้ทุกองค์นะครับแต่ไม่รู้ที่นะครับผมนะครับไม่แน่ใจที่นะครับ ครับต่อไปก็เป็น เนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นคล้ายเนื้อ ผงว่านเหมือนกันนะผมนะครับไม่แน่ใจปีและ ออกวัดไหนนะผมเนี่ยครับเนี่ยเป็นเนื้อผงว่านเก่าครับสวยมากนะผมเนี่ยครับไม่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์คมชัดลึกมากนะผมเนี่ยครับ เนี่ยจะมีแบบ เศษทองนะผมเนี่ยครับ นี่ครับ เป็นผงว่านนะผมเนี่ยครับ เดี๋ยวขายผงว่านยานะครับเนี่ยแต่ละองค์นะผม เนี่ยครับ เนี่ยครับสวยนะครับองค์จริงนะผมเนี่ยครับนี่อยู่ในเลี่ยมเก่ามานะผม เนี่ยครับเลี่ยมสแตนเลสเก่ามานะครับ เนี่ยเป็นผงว่านนะผมเนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ที่ไหนรู้ที่นะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นเนื้อว่านนะผมเนี่ยคล้ายพิมพ์ เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็น นิยมหรือขี้ตานะผมเนี่ยครับ แต่ประกันแท้นะผมเนี่ยครับเนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจที่นะครับแต่เป็นผ้าแท้นะผมตรงนี้ก็แบ่งปันเท่านะผมสองร้อยบาทพร้อมส่งครับ เนี่ยพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยผ้าแท้ดูง่ายนะครับแต่ไม่แน่ใจที่นะครับเป็นผงว่านนะผม ครับ ก็ลอง search ประวัติดูนะผมพี่นานะคนไหนใจสายใครที่รู้ว่า add ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับตรงนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยเท่ากันนะพร้อมส่งนะผม ครับพี่นาคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่นะนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมช่องไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมโอเคครับผมครับผม